ผู้ที่ใกล้ จบแล้วทั้งหลายปฏิบัติธรรมมามากจนแบบ รอการจบอย่างเดียวมาฟังเทปนี้นะ พวกเราจะเข้าใจจิตแล้วพวกเราจะจบง่ายๆด้วย การไม่เกิดเนี่ย มันแค่เข้าใจจิต เข้าใจความบริสุทธิ์แห่งจิต ที่เขาเห็น ทุกอย่างเลย เรียกว่า เขาได้อาศัยรูปเขาได้อาศัยนาม เขาอาศัยมันประหนึ่งว่ามันเป็น เป็นเขาจริงๆ เขาสร้างนามสร้างรูปขึ้นมาเป็นกรงขังขังเขาไว้อยู่ในนั้น แล้วเขาก็รักษากรงขังนั้น รักษาโลกนั้น อธิษฐานอ้อนวอน เพื่อหวังให้โลกใบนี้เพื่อหวังให้กรงขังนี้คงอยู่สถาพรและงดงามตลอดอนันตกาล ดูความบริสุทธิ์แห่งจิตดวงนั้นสิ เขาไม่รู้ว่าเขากำลังสร้างอะไรอ่ะ เขาไม่รู้ว่าเขากำลังหลงอะไรอ่ะ เขาไม่รู้เลย ว่าเขา ได้สร้างตัวตน ได้สร้างวัฏฏะ ได้สร้างทุกขสัจ ปกคลุม ความบริสุทธิ์นั้นตลอดอนันตกาล ความบริสุทธิ์นั้นจะรู้แจ้ง เมื่อไหร่หนอ ใคร จะมาชี้ให้เขาเห็น ใคร ใคร พวกเรา แสวงหาอะไร พวกเราต้องการอะไร ใครจะมาชี้ ว่าโลกใบนี้ เป็นวัฏทุกข์ ใครจะมาชี้ <laughs> พวกเราเห็นโลกใบนี้ มันเป็นความงดงามไปเรียบร้อยแล้วอะ พวกเราปรารถนาอธิษฐานอยากเกิดมาบนโลกใบนี้ตลอดเวลาแล้วอะ พวกเราดิ้นรนที่จะรักษาโลกใบนี้ให้มันคงอยู่สถาพร จะได้อยู่ตลอดอนันตกาลไปแล้วอ่ะ ใคร จะมารู้แจ้งถึงความบริสุทธิ์